ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับผม เป็นคลิปที่ 3 ของวันนะครับผมวันนี้ก็มาสรุป 3 ตัวบนให้นะครับ ก็ทำไปตามสูตรนะครับผมจะเข้าจะหลุดก็เป็นเรื่องของสูตรนะครับผม ก็ทำเต็มที่แล้ว คลิปนี้เรามี3ตัวบนให้แล้วก็จะมีเลขดับ3ตัวบนไปกลับ516หางนะครับ516หางมาช่วยตัดให้นะครับผมมาช่วยตัดให้ ก็ ทำไปตามสูตรเหมือนกันนะครับสูตรเด่นสูตรดับก็ทำไปตามสูตรที่มีนะครับผม ก่อนที่จะไปดูข้อมูลต่างๆเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้ เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 16 เดือน 10 2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมนำเสนอในวันนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่า สูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม กับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขเด่น 3 ตัวบนนะครับเลขเด่น3ตัวบน ได้แล้ว ก็จะเด่นสุดอยู่ที่3 4 6 5 6 9นะครับ3 4 6 5 6 9ส่วน168แล้วก็069นะครับ ก็เป็นเด่นรองนะครับผมพวกนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับจาก70 80หางนะครับผมตัดให้เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม เพื่อนๆมีเลขดับ110หน่วยบนหรือว่าดับขาดนะครับผมถ้ามีก็มาตัดมาสอย ออกอีกได้นะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า หวยมันออกได้แค่หางเดียวนะครับผม แค่หางเดียวอันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตัดแล้วก็ยังเหลือเยอะอยู่จะให้ตัดมากไปกว่านี้ อาจจะหลุดก็ได้นะครับ หรือในนี้อาจจะไม่ออกเลยก็เป็นได้นะครับอาจจะตัดไปแล้วก็เป็นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับผม แต่ผมที่ลงให้นี้นะครับเป็นสูตรที่ติดดับน้อยที่สุดนะครับผมติดดับน้อยที่สุด ก็เด่นสุดจะเป็น3 4 6นะครับ5 6 9นะครับผมชอบส่วนตัวนะครับผมอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะครับ ทีนี้เรามีเลขเด่นให้เราก็มาดูเลขดับนะครับดูเลขดับ อันนี้ใจไม่แข็งพอห้ามดูนะครับผมดับเยอะนะครับผม ดับไปกับ6ประตูนะครับ86หางนะครับคูณ6ก็เท่ากับ516หางนะครับไปกลับ เท่ากับ516หางนะครับผม แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมแคปหน้าจอได้แคปเลย ตามนี้เลยนะครับ ดับ3ตัวบนไปกลับนะครับผม เลขก็แจ่มแจ้วอยู่นะครับคงไม่ต้องทวนให้ฟังนะครับพวกนี้ผมก็ทำให้เด่นให้ชัดแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือ016นะครับ016ไปกลับ6ประตูนะครับผมเลขดับชุดนี้ ก็ แต่ละงวดก็ให้ดับ2งวดที่ผ่านมาให้ดับแค่270หางนะครับก็ดับผ่านนะครับ2งวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็เพิ่มมาเป็น516หางนะครับไปกลับนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะดับผ่านหรือเปล่านะครับผม สำหรับอันนี้ก็จะเป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ ดับหลักร้อยบนที่ลงให้งวดก่อนก็ ดับผ่านทุกสูตรนะครับสำหรับงวดวันที่16เดือน10 2565ให้ดับไว้อยู่ที่1นะครับผมงวดก่อนให้ดับไว้อยู่ที่6นะครับผม ก็จะเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆนะครับภาพแต่ละงวดจะไม่ซ้ำกันนะครับผม แต่เลขของที่ผมจะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเลขของที่ของผมนะครับเลข1นะครับผม8บวก5ได้3 3ลบ1เหลือ2นะครับผม3บวก2ได้5 5ลบ1ได้4นะครับ หลักร้อยคือ7นะครับไม่ใช่4 7บวก0ได้7 7ลบ1ได้6หลักร้อยบน งวดนี้หลุดเหรอ งวดนี้หลุดนะครับผมงวดนี้หลุด อันนี้แต้มครับแต้มครับผมโอ้ขอโทษทีนะครับผม ดับแต้มนะครับผมไม่ใช่ดับหลักร้อยนะครับผมดับแต้มผมลืมดูนะครับดับแต้มนะครับผมดับแต้ม อันนี้ก็คือแต้ม1นะครับไม่ใช่แต้ม6นะครับโทษทีนะครับผมลืมดูนะครับ ทำเองงงเองนะครับผมทำเองงงเอง อันนี้ให้ดับแต้ม4นะครับออกแต้ม0ให้ดับแต้ม2ออกแต้ม8นะครับผม ดับแต้มประจำงวดวันที่16เดือน10 2565แต้ม1นะครับผมงวดก่อนให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม แต้ม6นะครับแต้ม6อันนี้คือดับหลักร้อยบนนะครับดับหลักร้อยบนให้ดับ1นะครับดับ1งวดที่ผ่านมาก็ให้ดับ1นะครับผม สูตรนี้ผมจะมีเลขคงที่อยู่ที่3นะครับผมเลขคงที่อยู่ที่3ก็ดับผ่านเดินดีนะครับสำหรับสูตรนี้ ไปกันต่อครับ ดับร้อยบนครับ9นะครับ9ประจำงวดวันที่16เดือน10 2565งวดก่อนให้ดับไว้อยู่ที่2นะครับผม อันนี้ก็ให้ดับ6นะครับดับหลักร้อยบนก็ตรงกันอยู่2สูตรแล้วนะครับให้อันนี้9นะครับไม่ใช่6งวดก่อนให้ดับ2นะครับผมงวดก่อนให้ดับ2สูตรนี้ผมจะมีเลขคงที่8นะครับผมเลขคงที่ของผม8นะครับ ประจำงวดวันที่16นะครับให้ดับหลักร้อยบนอยู่ที่6นะครับผมดับร้อยบนนะครับผมดับร้อยบน อันนี้ให้ดับหลักร้อยบนไว้อยู่ที่4นะครับผม4ครับผมงวดก่อนให้ดับหลักร้อยบนไว้อยู่ที่3นะครับผมก็ดับผ่านทุกสูตรนะครับงวดที่ผ่านมา อันนี้ให้ดับหลักร้อยบนไว้อยู่ที่3นะครับ3ประจำงวดวันที่16นะครับผม3ดับหลักร้อยบนครับ งวดวันที่16เดือน10 2565ให้ดับไว้อยู่ที่6นะครับผม6กับ1นะครับที่ชนกันอยู่2สูตรนะครับดับหลักร้อยบนไม่น่าจะหลุดนะครับ6กับ1นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ฝากถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งๆเอาไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงช่องให้ จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม แคปหน้าจอได้แคปนะครับ อันนี้คือเด่นนะครับเด่น3ตัวบนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม